ตรวจสุขภาพราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่ Good Life Laboratory Clinic ได้ตรวจอะไรบ้าง ตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด ตรวจดูเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว เกล็ดเลือด ว่ามีความผิดปกติหรือไม่ ตรวจระดับน้ำตาลในเลือดเพื่อดูภาวะเบาหวาน ตรวจระดับไขมันในเลือด สี่ รายการ ไตรกลีเซอไรด์ คอเลสเตอรอล เอช ดี แอล แอล ดี แอล เพื่อดูความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจและสมอง โรคไขมันและความดันสูง ตรวจการทำงานของไต สาม รายการ บี ยู เอ็น Creatinine และ อี จี เอฟ อาร์ เพื่อคัดกรองภาวะความเสี่ยงโรคไต ไตเสื่อม และไตวาย ตรวจการทำงานของตับ สอง รายการ เอ เอส ที และ เอ แอล ที เพื่อบ่งบอกความผิดปกติของตับ เช่น ตับอักเสบ จากไวรัส ยา หรือแอลกอฮอล์ ตรวจระดับ uric acid เพื่อคัดกรองภาวะความเสี่ยงโรคเกาต์ การตรวจปัสสาวะแบบสมบูรณ์ เพื่อดูการทำงานของไตเบื้องต้น ดูการรั่วของโปรตีนและบิลิรูบินในปัสสาวะ ดูภาวะเบาหวาน ดูภาวะการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะ ดูภาวะกรวยไตอักเสบได้ค่ะ